ทัพคนข่าวชื่อดังเครือเนชั่น ยกกองบุกคลื่น FM หนึ่งร้อยสอง Working Station วันเสาร์ตีห้าถึงหกโมงครึ่งต้อนรับเช้าวันหยุดด้วยเพื่อนยามเช้า โดยมนสิกุลโอวาทเภสัชรายการที่จะสร้างความหวังและพลังใจเพื่อชาร์จไว้ลุยงานต่อสามทุ่มถึงสี่ทุ่มกฤษณะละไลจะพาคุณท่องโลกอารยสถาปัตย์ในกฤษณะทัวร์ยกล้อ วันอาทิตย์เริ่มวันด้วยการออกกำลังกายเพิ่มพลังใจรู้ทันภัยรู้ทันโรคในสุขกายสบายใจโดยลัคนาสุริยงก่อนมาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกแบบรู้จริงที่ฟังเพลินในช่วงค่ำสามทุ่มถึงสี่ทุ่มสมรู้ร่วมคิดกับธนงขันทองโดยธนงขันทองและวัชราจรูญสันติกุลสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มหลังม่านการเมืองโดยแคนสาริกาและเสถียรวิริยพันธ์พงษา เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสอง Working Station โฆษณาติดต่อ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม หก หนึ่ง เจ็ด ทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับสหพัฒน์ครั้งที่ สิบเจ็ด ติวสด หก วัน สี่ ภาค สี่ มหาวิทยาลัยกับ สี่สิบ ติวเตอร์ชื่อดัง หกถึงสิบเอ็ด ตุลาคมนี้พบกันแน่นอนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย พิเศษ อาทิตย์ สิบสอง ตุลาคม เข้มข้นกับภาษาอังกฤษรับ เอ อี ซี กับ สี่ ติวเตอร์ชั้นนำที่มหอการค้าไทย ทบทวนความรู้สู่มหาวิทยาลัยกับสหพัฒน์ครั้งที่ สิบเจ็ด สนับสนุนโดย มาม่า วิสชิน ริเชส มองเฟลอ เปิดรับสมัครแล้ววันนี้
Good Morning สินเจริญ ผมปั๊มครับ ผมเบิ้ลครับ บอยครับ มารายงานตัวทุกเช้า เก้าโมงถึง สิบโมง จันทร์ถึงศุกร์ที่ FM หนึ่งร้อยสอง Working Station
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
โอ้ยหมุนเงินไม่ทัน
ถึงเวลาบริหารงานบริหารเงินหาช่องรวยโดยสองหนุ่มคู่หูโมนายเย็นบุตรและปรัชญาอรเอกที่จะมาช่วยอัปเดตข่าวสารด้านเศรษฐกิจแบบย่อยง่ายและหาช่องทางทำกินชี้ช่องรวยช่วยเพิ่มเงินในกระเป๋าในรายการร้อยสองช่องทางรวยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามถึงสี่โมง
รายการแมนแมนคุยกัน โดยนภจักษ์อัตนนท์ เจษฐ์ประเสริฐรุ่งเรือง และเกรียงศักดิ์เผ่าอินทร์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ
อ่าวันนี้แมนแมนคุยกันสองคนนะฮะสองแมนเป็นเมนนะฮะ
สอง
อ้าวแมนก็คือเมนไงเราพูดถูก
<laughs> แหม
grammar
ครับแต่ก็จะให้
ใช่ไหม two men two men
ถึงกับ เหม็นอะไรอย่างนั้นแล้วกันนะฮะ
อ่าไม่ไหวฮะ
แหมวันนี้นภจักรไม่อยู่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้นภจักรน่าจะอยู่นะครับ
ครับ ทำไมฮะ
เพราะผมโอ้โหมีเรื่องอยากจะเมาฮะไม่ไม่ได้เมาใครที่ไหนครับ
อ่า
อาการหมั่นไส้จอเจดนี่แหละฮะ
อ้าวทำไมฮะ
แหมคุณผู้ฟังครับคิดดูนะครับ
อะไรทำงานด้วยกัน
เดินมาด้วยกันสองคนฮะกับจอเจดโอ้โหจอเจดมีแม่ยกมาทักฮะว่า
ฮะ
พี่เจดขาไปจัดแมนแมนคุยกันใช่ไหมครับโอ้โห ไม่ทักผมสักคำฮะ <laughs> คุณฟังคิดดูนะครับว่าแบบโอ้โหนี่จัดรายการมาเดือนกว่าๆมีแม่ยกแล้วครับแต่ผมลืมสังเกตว่าในมือแม่ยกอะมีป้ายไฟหรือเปล่าหรือว่างัดมาไม่ทันไม่รู้ฮะโอ้โห
แหมน้องน้องฝึกงาน
เหรอฮะ
อ่าผมก็พารู้จักทั่วชั้นแล้วแต่อาจจะคุณกอเก้งคุณกอเก้งพูดอย่างนี้คือน้องเขาน่ารัก
ครับโอ้โอ้ท่าน
นะฮะคุณกอเก้งพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าคุณกอเก้งอยากจะรู้จักก็บอกมาเลยบอกให้ท่านผู้ฟังได้รู้เลยว่าอยากรู้จักเด็กฝึกงาน
โอ้ยถ้า โอ้ยถ้าไม่น่ารักผมไม่พูดหรอก <laughs> แหมแล้วอารมณ์หมั่นไส้ฮะแหมแล้วไม่แนะนำสักคำ
ฮะ แนะนำแล้วคุณกอเก้งลืมเพียงแต่ว่าเราเป็นแมนแมนใช่ไหมฮะเราก็ต้องให้เกียรติผู้หญิง
โอ้โห ครับ อืมฮึ
ใช่ไหม
ก็โดยการที่ เก็บไว้เอง
ไม่ <laughs> เก็บไว้เองเลยผมว่า
ไม่ เก็บไว้รู้จักเองสอนงานเอง
ไม่ใช่แล้วผม
นะ
พารู้จักทั่วทั้งทั่วทั้งออฟฟิศเลยจริงๆเพียงแต่ว่า ด้วยความที่อย่างที่บอกนะฮะย้ำอีกทีนึงความเป็นแมนก็ต้องให้เกียรติ
ครับ อืม
นะครับสุภาพสตรีนะฮะเราเป็นสุภาพบุรุษ
ครับ
แต่คนที่ไม่ให้เกียรติสุภาพสตรีและทำให้ประเทศชาติเสียหายก็คือคนที่ทางการจะต้องจับให้ได้กับคดีที่ฆ่าสองนักท่องเที่ยว
อืม ครับ
นะฮะโอ้โหแล้วฆ่าโหดมาก
ครับ
แล้ว
คือประเด็นนี้ฮะเหมือนที่ เจษพูดครับคือมันไม่ใช่แค่ ต้องนำตัวคนร้ายมาเพื่อลงโทษตามกฎหมายเท่านั้นนะครับแต่ว่าคนคนนี้
ครับ
แรงกระเพื่อมนี้ที่เขาเรียกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวฮะไม่ใช่แค่สองชีวิต
อืม
ที่จากไปเท่านั้นนะครับแต่ว่าภาพลักษณ์ในการท่องเที่ยวเอ่ย
ครับ ครับ
ความไว้วางใจหรือแม้แต่การมองประเทศไทยจากสายตาชาวต่างชาติหรือแม้แต่คนไทยด้วยกันเองอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้วหรือหรือ
อืม อืม ครับ
ไปสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่คนเขาไปพักผ่อนกันถ้ามีเรื่องราวอย่างนี้บางคนก็แหมคิดหนักนะฮะ
ครับ คือจริงๆเนี่ยเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันมีขึ้นบ่อยนะผมว่านะถึงแม้จะไม่ได้มีแบบว่าเรียกว่าทุกวันทุกเดือนแต่มันผมว่ามันบ่อยอะ บ่อยแต่ว่าเหมือนกับคนไทยชาชินแล้วแต่ประจวบกับช่วง ที่มันเป็นช่วงที่เซนซิทีฟช่วงนี้ฮะที่รัฐบาลก็อยากจะเหมือนว่าก็ต้องกระตุ้นผลงานด้วยปรากฏว่ามีพอมีเรื่องลักษณะนี้ออกมาแล้วดัง อ่าก็เอาเป็นว่าอ่าณตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณกอเก้ง
ครับ ก็ดูเหมือนว่า ถ้าสองสามวันแรกนะครับดูเหมือนคดีนี้จะง่าย
ครับ ครับ
ดูเหมือนไปเจอหลักฐานเจอคราบเอ่อเจอคราบอสุจิ
อ่า
บนศพของเหยื่อไปเจออาวุธ
ครับ
อ่าเป็นจอบที่ใช้ทำร้ายแม้แต่ไปเจอพวกก้นบุหรี่อะไรต่างๆรวมทั้งไปเจอเสื้อผ้าที่มีคราบเลือด
อืม ครับ
อย่างนี้แต่ปรากฏว่า เอาไปเอามาถึงณวันนี้วันที่สี่ตำรวจต้องเริ่มต้นใหม่ฮะ
ฮะ
เพราะว่าหลักฐานทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่เนี่ยไม่ตรงกับผู้ต้องสงสัย
อืม
ใดๆเลย
อืม
นี่รวมถึงนายคริสโตเฟอร์ซึ่งเป็นเพื่อนของ เป็นเพื่อนของชายชาวอังกฤษที่เสียชีวิตไป
ครับ นี่รวมถึงแรงงานต่างชาติ
ครับ
ที่จับกุมมาแล้วนะ
ใช่ไม่ไม่มีใครไม่มีไม่สามารถมีหลักฐานไปเชื่อมโยงใครได้เลย
อ่า อ่า
ทีนี้ตำรวจก็มาเริ่มต้นใหม่
ครับ
เออทีนี้แต่เราก็ต้องเข้าใจสภาพอย่างนี้นะครับว่า พอดีพอคดีมันมีเกิดเหตุสถานที่เกิดเหตุที่มันอยู่ริมชายหาดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก็บหลักฐานไว้ลำบากหน่อย
ครับ
เพราะมันมีคลื่นมันมีลม
อืม ครับ
นะฮะตรงนี้ตำรวจก็ต้องทำงานหนักหน่อยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า ตำรวจไทยเนี่ยมัน ค่อนข้างจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าพอเจออะไรเนี่ย ต้องตีฆ้องร้องป่าว
อืม
อืมตีฆ้องร้องป่าวว่าเออต้องเจอสิ่งนู้นต้องเจอสิ่งนี้ บางครั้งเนี่ยเอ่อไม่แน่ไม่แน่ใจนะครับว่าสิ่งที่ประกาศเนี่ยบางทีอาจเป็นกลลวงหรือเปล่ากลลวงเพื่อที่จะให้
ครับ
ผู้ต้องสงสัยรายอื่นเนี่ยตายใจว่าเอ้ยจริงๆแล้วเป้าที่เขาต้องการที่จะพุ่งมุ่งไปจับเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นนายก
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยจับตาในขออยู่เพื่อที่จะให้ในขอเนี่ยเคลื่อนไหว
อ่า อ่า
เราก็คิดอย่างนี้นะแต่เอาไปเอามา
อ่า ก็เป็น ข้อสังเกตครับ
เอาไปเอามาปรากฏว่า ไม่ใช่เลยเจษ
ครับ
ปราก <laughs> ฏว่าถึงวันนี้ทุกอย่างที่ที่เราคิดทฤษฎีต่างๆนี่เริ่มต้นใหม่
อืม อืม
นะฮะ ต้องมองก็ต้องว่าไปอีกทีหนึ่ง
คือไปต้องรอทางตำรวจเนี่ย ทางพิสูจน์หลักฐานนะฮะ แถลงการอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าจะเอายังไง เพราะว่าล้มหมดใหม่หมดเลยจากหลักฐานที่บอกคราบเปื้อนเลือดอะไรไม่ใช่นะฮะ แล้วยิ่งซับซ้อนเข้าไปอีกว่าคราบอสุจิในตัวของ อ่า เรียกว่าแหม่มชาวอังกฤษนะฮะ
อือฮึ
พิสูจน์ออกมาได้เป็นชายสองคน โอ้โห
อืม
ซับซ้อนเลย
อ่าตรงนี้มันก็ก็ก็เกิดขึ้นได้นะโดยโดยโดยสภาพการปกติ
ครับ ครับแล้วมีเรื่องบิกินี่อะไรฮะ
นะครับ
เกี่ยวโยงกับนี้
เออ ไอ้นี่นะจริงๆแล้ว <laughs> ก็ยังงงๆอยู่ว่าลากมาได้ยังไง
ฮะ
ก็คือเมื่อวานนี้ฮะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงนโยบายต่อหน้านี่ฮะแถลงนโยนโยบายต่อหน้าปลัดกระทรวงทุกกระทรวง
ครับ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดรวมถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเพื่อที่จะให้ไปทำ
ครับ
action plan ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลแล้วนำมาเสนอ
อืม อืม
รัฐบาลที่ว่าเอ่อมันจะเป็นยังไงแบบไหนเพื่อที่จะให้ประเทศก้าวต่อไปข้างหน้า
ครับ
แต่มีอยู่ท่อนหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์พูดถึง
อืม
เหตุการณ์ครั้งนี้แต่ว่าพลเอกประยุทธ์พูดประโยค โดยสรุปก็คือว่า พลเอกประยุทธ์บอกว่าการที่มาเที่ยวประเทศไทยนั้นการที่จะมาแต่งใส่ชุดบิกินี่มันมันอันตรายนะ
ครับ
อ่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็แล้วก็ก็ต้องระวังแล้วก็ใส่แล้วก็มันแต่ว่ามีอยู่ประโยคนึงที่พลเอกประยุทธ์ท่านบอกว่าเออบางคนใส่ก็ใส่สวยก็โอเคบางคนก็ไม่สวยอะไรเงี้ย
ครับ อืม อืม
ทีนี้ประโยคลักษณะอย่างเงี้ยมันถูกคนไปตัดทอนตีความไง
ครับ
คือโดยนัยยะของพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านมองว่าการใส่บิกินี่ในในบางสถานที่เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสม
ครับ
แล้วก็อย่างในเมืองไทยเนี่ยมันดูแล้วเผื่อคนคนไทยโดยปกติแล้วกับบิกินี่เราไม่ค่อยได้ใส่กันนะฮะก็อาจจะแบบไปทำให้มันล่อแหลมนี่ในสายตาอย่างนี้แล้วก็อีกมุมนึงก็คือว่าแล้วก็มีพูดเหมือนแซวอ่ะ
ครับ อ่า ครับ
เหมือนเหมือนแซวเอ๊ะบางคนใส่ก็สวยนะบางคนก็ไม่เหมาะจะใส่อะไรเงี้ยแล้วแม้แต่แม้แต่แซวในในที่ประชุมด้วยในบรรดาข้าราชการต่างๆปลัดกระทรวงก็ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าระดับปลัดกระทรวงเนี่ยอายุจะหกสิบไปแล้วใส่บิกินี่มันมันก็คงไม่ค่อยน่าดู
ครับ ครับ อ่า อ่าก็เหมือนแซวแซวคนที่นั่งฟังอยู่
ใช่แล้วก็ถูก
อ่าแล้วสื่อต่างชาติว่าไง
เขาก็มองเขาหยิบจับมาเอ้ยเขามองเอ๊ะมันมันเป็นเหมือนการแบบเหยียดหรือเปล่าเออมันการที่คนจะมาเที่ยวมันเป็นสิทธิเสรีภาพในการไปชายหาดเนี่ย
ครับ ครับ
ง่ายๆเจดเหมือนอย่างเราสองคนเนี่ยให้ไปชายหาดเนี่ยให้ผมใส่ตะเบงมาน <laughs> หรือแบบว่าใส่สูทผมผมไม่ไม่เอานะคือมันมันผิดธรรมชาติไง
อืม อืม ครับ
อ่าแต่อันนี้มันก็ก็จะดูเยอะไป
อืม
อย่างนั้นนะคือฝรั่งเขามองว่ามันคำพูดของท่านนายกเนี่ยมันดูเหมือนไม่ให้เกียรตินักท่องเที่ยวไม่ให้เกียรติคนอื่นหรือเปล่าใช่ครับ
ผู้เสียชีวิต อ่า คือด้วยความที่ผมก็เคยอยู่ออสเตรเลียมาห้าปีอะเนาะ เรื่องพวกนี้มันมันถือว่า เซนซิทีฟมากๆใครที่เรื่องโดยเฉพาะเรื่องของชีวิต
อืม
เรื่องของอ่าเรื่องของศักดิ์ศรีนะฮะ โอ้ที่นู่นนี่ไม่ได้เลย แตะไม่ได้เลย ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ล่อแหลมนิดนึง แต่ท่านก็ออกมาขอโทษ
อืมฮึ ครับ
ผ่านสื่อนะครับ ท่านก็พูดขอโทษแล้ว ผมก็เชื่อว่าสื่อต่างชาติก็คงจะรับคำขอโทษนี้ไป
ครับ
นะฮะ ก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นได้ แต่ในแง่ของมุมมองผมเชื่อเลยว่าอย่างการมาเที่ยวเนี่ย ผมก็ยังงงนะ อย่างแฟนเก่าผมเป็นออสซี่
ครับ
อ่า หรือว่าเพื่อนเขาที่มาเที่ยวที่นี่ พี่น้องเขาที่มาเที่ยวที่นี่ หรือว่าเพื่อนต่างชาติผมที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ก็คิดว่าเมืองไทยปลอดภัย
ครับ
ทำไมเมืองไทยปลอดภัยจังเลยแบบ
เพราะเพราะประเทศไทยโปรโมทตัวเองว่าสยามเมืองยิ้มเป็นเมืองพระ
อ่า ครับ
ดินแดนแห่งธรรมะเนี่ย
อาจจะส่วนหนึ่งด้วยแล้วเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกประทับใจ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ย
อือฮึ
มันมันปลอดภัยซะทุกทุกอย่างทุกสิ่ง ชอบแบบว่าเขาก็แต่งตัวแบบเหมือนกับว่าล่อแหลมเนาะแล้วเดินในที่มืด
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็โดนเหมือนกับว่าโดนโดนปล้นโดนฆ่าโดนข่มขืนอยู่ประจำนะฮะก็อยากจะบอกผ่านนะผ่านสื่อถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ปลอดภัยหรอกปลอดภัยเหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่าจะต้องเรียกว่าดูตาม้าตาเรือแล้วกันอะ
ครับ อือฮึ
อ่าแล้วก็เข้าใจในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าเกิดขึ้นได้ทั่วโลกไม่ใช่แค่เมืองไทย
ครับ
ถ้าคุณแต่งตัวล่อแหลม
อืม
คุณเดินไปในที่มืดใช่ไหมฮะ หรือว่าคุณถือของมีค่า
ครับ
ไปในจุดที่ลับตาคนก็มีสิทธิ์ที่จะโดน
ครับ
มิจฉาชีพทำร้ายปล้นชิงทรัพย์ทุบหรือว่าฆ่าก็ได้
ทุกสังคมโดยเฉพาะสังคมสังคมเมืองเนี่ยมันจะมีจุดเสี่ยง
ครับ อืม ครับ
อยู่เสมอแม้แต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นเมืองเมืองหลวงเมืองศิวิไลเนี่ยจริงๆแล้ว
ครับ
พอไปเอ็กซเรย์กันจริงๆมันมีจุดเสี่ยงจุดล่อแหลมที่จะถูกทำร้ายเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณแต่งกายยังไงด้วยนะ
ครับ
บางคนแต่งตัวมิดชิดเลยแต่งตัวชุดชุดพนักงาน
อ่า
มิดชิดนี่แหละก็ก็ถูกทำร้ายก็มี
อ่า ก็โดนได้ใช่ต้องระวังกันนะฮะเรียกว่าไม่แมนเลยนะครับเราแมนแมนขอประจานคนที่ทำจงอย่าทำอีกต่อไป
นะฮะ อืม ครับ ครับ <laughs> แล้วก็โน้ตไว้นิดหนึ่งว่า คนจะหาผู้ชายใจดีอย่างเจษเนี่ย <laughs> อาจจะมีน้อยผมว่าเพื่อนชาวออสซี่เลยของคุณนะที่แบบ เข้าใจว่าคนไทยใจดีโอบอ้อมอารีหรือเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยก็เพราะอยู่ใกล้ชิดกับเจษมากไง ใช่ไหมก็ก็เลยไปไปตีขุมมาว่าคนไทยทุกคนต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
สาธุ อ้าวกรณีนี้ไม่แมนนะฮะก็โยงไปถึงเอเชียนเกมส์หน่อย
ครับ อืม
อ่าว่าอีกหนึ่งวันเนาะอ่าวันพรุ่งนี้พิธีเปิดเอเชียนเกมส์ก็จะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแต่ก่อนที่พิธีเปิดจะเริ่มขึ้นก็มีเหตุไม่แมนเกิดขึ้นนะครับ
ครับ ยังไงเอ่ย
เพิ่งจะมีข่าวเปิดเผยออกมานะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับที่สิบห้ากันยายนนะครับผู้จัดการฝ่ายอุปกรณ์แข่งขันของทีมฟุตบอลอิหร่านนะครับก็ได้ทำการลวนลามด้วยวาจาและการกระทำต่ออาสาสมัครสาวชาวเกาหลีใต้ที่สนามแข่งขันเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยแข่งขันก่อนที่พิธีเปิดนะครับทำให้อาสาสมัครสาวก็ร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็มีผู้ไประงับเหตุการณ์
อืม อืม
สุดท้ายนายอาเมเร่อามัดคนนี้ที่ไปลวนลามเขาก็โดนริบบัตรประจำตัว ไอ ดี card โดนลบชื่อออกจากทะเบียนเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
แล้วก็โดน จัดการดำเนินตามกฎหมายเกาหลีใต้แล้วหลังจากนั้นก็จะโดนส่งตัวกลับประเทศทันที
โอ้
อ่ายังไม่พอ
อือฮึ
นี่แค่คนแรก
ครับ
วันพุธก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะครับนักฟุตบอลทีมปาเลสไตน์สองคนเข้าไปในห้องบริการซักรีดของหมู่บ้านพักนักกีฬา
อืม
หมู่บ้านพักนักกีฬาเนี่ยเขาเป็นโซนใหญ่นะฮะเขาจะมีโซนซักรีดที่เรียกว่าดูแลให้นักกีฬาเจ้าหน้าที่ฟรีๆนะครับแล้วก็ไปขอถ่ายรูปกับเจ้าหน้าที่สาวชาวเกาหลีใต้พร้อมกับแสดงอาการล่วงละเมิดทางเพศนักฟุตบอลปาเลสไตน์สองคนนี้นะฮะไปโอบกอดแล้วก็จับหน้าอก
ครับ อื ม ครับ เอา
ของเจ้าหน้าที่สาวตอนที่ถ่ายเซลฟี่กัน
โอ้โห
ทำให้เจ้าหน้าที่สาวก็โวยวายจนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับต้องเข้ามานำตัวสองนักเตะปาเลสไตน์นี้ไปสอบคำสอบปากคำแล้วก็ลงบันทึก
ครับ แต่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูใช่ไหมฮะไม่ใช่ผู้รักษาคนคือ
ทำไมฮะผู้รักษาประตูแล้วทำไมฮะเขาทำได้เหรอ
ไม่ไม่ใช่หมายความว่า
แหม
บางทีเป็นผู้รักษาประตูแล้วมัน มันมันเขาเรียกว่าอะไรมัน มันมือไม้มันไม่ค่อยอยู่สุขอะไอ้พวกเนี้ย
แหมจะเป็นใครก็เหอะฮะแต่ว่าอย่าไปทำหื่นอย่างเงี้ย
ฮะ
นะฮะ
แหม
ซึ่งมัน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 แย่มากอ่ะ
ครับ
ก็คือเขาจะต้องถูกดำเนิน คดีตามกฎหมายเกาหลีใต้นะครับแล้วก็จะส่งตัวกลับหลังจากที่รับใช้โทษเสร็จแล้วโทษจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปตามกฎหมายเกาหลีใต้นะ
อืมแหมเห็นอย่างนี้แล้วผมชักห่วงพ่อนภจักรแล้วนะฮะ
โอ้โห จะห่วงเขาจะไปทำอะไรใครใครใช่ไหมฮะ
กลัว ไม่ใช่กลัวกลัววันดีคืนดีต้องมาอ่านข่าวพวกเดียวกันเองอะ
อ่าก็หวังว่าคุณนภจักรก็จะนะฮะไม่ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นกับเขานะฮะ
ฮะ ฮะ หรือหรือว่าถ้าเกิดก็จะให้ใครจับได้
หรือว่าเขาจะโดนลวนลามเองนะเขาหน้าตาดีนะ
เออเฮ้ยไม่แน่นะจำจำได้ไหมตอนที่บอลโลกอ่ะ
ครับ
ที่เขาไป ตะเวนตามเอ่อตามผับที่มันจะมีผับพวกโซนพวกอ่าเยอรมันพวก
ครับ
เนเธอร์แลนด์อะไรเงี้ย
อ่า
อ่าแต่แถวทองหล่อบ้านเราผมเห็นเวลาเขาไลยูเข้ามาทีไรแหมฝรั่งฝรั่งนี่ล้อมหน้าล้อมหลัง
ครับ อ้าวแน่นอนผมก็ผมก็ไปกับเขาไปผับฮอลแลนด์
นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าบอกนะว่าโดนมาด้วยกัน
อ่าตอนนั้นฮอลแลนด์เตะกับออสเตรเลียโอ้ก็สนุกสนานเป็นแบบเฮฮาผู้หญิงจะมาหอมแก้มเรื่องปกติ
ฮะ อืมปล่อยไม่ยอมไหม
ก็แหมมันนะฮะ
ไม่ไม่ไม่เถียงสักคำ
นะฮะอ่าเราเรารู้กันเพียงแต่ว่าคือมันไม่มีอะไรมากกว่านั้น
ฮะ ครับ
มันมีแต่คำว่าเพื่อน
อือหือ
ผู้หญิงมากอดเนี่ยแสดงว่าเขา thank you เขาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาหอมแก้มแสดงว่าเขาชอบแต่คำว่าชอบก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคิดอะไรมากมาย
อืม ครับอ่าคิด
อ่า
อ่ะ
ก็เป็นเรื่องของเอเชียนเกมอยู่ต่อนะฮะ
ครับ
พูดถึงเรื่องเอเชียนเกมก็ต้องเป็นทีมสาวไทยอยู่
อือหือ
อ่าพอเราพูดถึงเรื่องผู้หญิงก็ต้องเป็นทีมสาวไทยนิดนึงคุณก่อเก้ง
ครับ
คือเรายังเตะในรอบแรกนะมีโปรแกรมนัดสุดท้ายพบกับอินเดีย นะครับโดยไทยเนี่ยแพ้เกาหลีใต้ ห้าศูนย์
อือหือ
เอาชนะมาลดีฟ สิบศูนย์
ครับ
อินเดียเนี่ยแพ้ ทางด้านเจ้าภาพเกาหลีใต้ สิบศูนย์ นะ
โอ้โห
แล้วก็เอาชนะมาลดีฟมา สิบห้าศูนย์
อ่า
เราแน่นอนว่าเกาหลีใต้เป็นแชมป์กลุ่ม A แน่นอนนะครับแต่เราต้องแย่งเป็นที่สองของกลุ่ม
ครับ
A
เพราะบวกบวกลบแล้วลูกได้เสียเหลือเท่ากันคือห้า
กับอินเดีย เหลือเท่ากันห้าแต่เขายิงประตูได้มากกว่า
โอ้โห เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องชนะสถานเดียวเพื่อเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม A
ครับ
ถ้าเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม A เนี่ยเราจะค่อนข้างเซฟในการเข้ารอบต่อไปนะฮะเข้าไปเจอกับทีมไม่เก่งมากอย่างเวียดนามหรือว่าฮ่องกง
อือหือ อืม ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นอันดับที่สามของกลุ่ม A นะครับ
อืม
ก็ต้องไปวัดกับคะแนนอันดับที่สามของอีกหลายกลุ่มนะอีกกลุ่ม B กลุ่ม C ถ้าเราดีที่สุดเราก็จะเข้ารอบนะฮะซึ่งซึ่งดูคะแนนแล้วน่าจะเข้ารอบอยู่ถ้าเราไม่แพ้อินเดียนะแต่ต้องไปเจองานหนักอย่างเกาหลีเหนือ
อืม ครับ อ่ะยังไงต้องชนะแล้วก็ต้องชนะให้มากที่สุดก่อนใช่ไหม
อ่าเรื่องมากที่สุดไม่เป็นไรขอให้ชนะสักลูกหนึ่งก็ยังดีนะฮะแต่ถ้าเทียบปอนต่อปอนแล้วเราไม่น่าจะมีปัญหาโดยเฉพาะกัปตันทีมกองกลางกัปตันทีมของอินเดียนะครับที่ชื่อเบมเบมเดวีโออีนามเขาโดนแบนนะฮะโดนโทษแบน
ขอให้ชนะ อืม อืม
อ่าส่วนสาวไทยเราก็เรียกว่าฟิตเปรี้ยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะเก็บสามแต้มได้
ครับ แต่ของเราเนี่ยนอกจากมีนักกีฬาที่เก่งแล้วเนี่ยเรายังมีคุณแป้งเลยนะ
ครับ
มาดามแป้งฮะ
ฮะทั้งสวยทั้งเก่ง
นวลพันธ์ ครับและที่ผมเป็นกำลังใจที่ดีเลย
ครับ
โดยเฉพาะ ตัวเลขอัดฉีดของคุณแป้งเนี่ยโอ้บอกมาทีไรนี่ผมว่าฮือฮา
ครับ อ่า
นะ สาวไทยผมว่าน่าจะมีกำลังใจจากตรงนี้ด้วย
คือฮาก็ที่ได้ไปอย่างน้อย ห้าแสน บาทนะฮะที่ชนะไปก็คือ สามแสน บาทจากคุณแป้งสองแสน
ครับ
บาทจาก จากสมาคมฟุตบอลประเทศไทยแต่ที่น่าเสียดายว่านัดที่เจอเกาหลีใต้นัดแรกให้ลูกละล้าน
อืม
ยิงไม่ได้
จริงๆก็ไม่ไปกระซิบเป็นนักเตะเกาหลีใต้มั้ง
นะ
ไม่
แหมคุณ
ไม่
แมนแมนหน่อยครับแมนแมนนิดนึง
ไม่ใช่ ไม่โอ้โหนี่ เฮ้ยไว้หน้ากันบ้างไงยิงยิงกันคือน่าจะให้เราตีไข่แตกได้สักลูก
แหมเราถือว่าเราเราต้อง
ครับ
เราต้องเจอทีมแบบนี้บ่อยๆไม่ใช่เจอทีมแบบนี้แล้วเกรงเพราะว่าเตรียมจะไปเตะบอลโลกหญิงที่แคนาดาปีหน้านะไม่งั้นโอ้โหไปเจอทีมระดับอเมริกาบราซิลนี่ขาสั่น
อืม ครับ อืมใช่ใช่ใช่ โอ้แต่แต่เจดพูดแล้วทำให้ผมนึกถึงเลยแบบ
ไม่ได้นะ ครับ
นี่ขนาดระดับเอเชียเนี่ยเรายังเรายังมีอุปสรรคเยอะขนาดนี้นะนี่ถ้าไประดับโลกซึ่งเขาคัดแต่แบบ
อ่า อืม ครับ
ระดับหัวกะทิมานะ
ครับ
เอ่อน่าเหนื่อยเหมือนกัน
เออคือมาตรฐานเราสูงขึ้นเหมือนที่เราเราพูดไปเมื่อวานนะเนาะเหมือนเกมเมื่อวานด้วยแต่ถ้าจะไปอีกระดับหนึ่งนอกจากระดับกลางๆที่เราอยู่เนี่ยขึ้นเป็นระดับสูงเนี่ย
อือฮึ ครับ
นอกจากพัฒนาร่างสภาพร่างกายเทคนิคอะไรก็ตามจิตใจเนี่ยสำคัญมากสำหรับนักกีฬา
อืม
นักกีฬาไทยส่วนใหญ่ที่ผมคลุกคลีนะต้องยอมรับว่าเราไม่มี
ครับ
ambition เราไม่มีเขาเรียกความใฝ่ฝันความทะเยอทะยาน
อืม
เหมือนกับโอเคนักนักกีฬาระดับท็อปๆของเราเนี่ยมีแต่จำนวนมันน้อยแต่ถ้าเทียบกับแค่ระดับเมืองที่ผมเคยโค้ชอยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับ อืม ครับ
โอ้โหนักกีฬาแบบคือเขาสู้เขารู้ว่าตัวเองไม่เก่งแต่เขาก็ยังสนุกกับมันเขาสนุกกับมันนะพอเวลาสนุกกับมันมันจะเป็นอะไรที่แบบ
อืม
ยิ่งส่งเสริมให้เล่นกีฬาได้แบบว่าโอ้โหได้อีกหลายเท่าตัว
ครับ เจดพูดที่ผมนึกถึงไอ้นี่ของเราอะฟุตบอลอะเอาอย่างบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกบอลในบ้านเรานะ
ครับ ครับ อืม
จะชอบมีแบบนำแล้วนอนอะ
นำแล้วนอน
เออจะนอนไปทำไม คือพอนำแค่หนึ่งศูนย์ใช่ไหมเวลาเหลืออีกสิบนาทีเนี่ยถ้าโดยธรรมชาติมันต้องแบบเอาลูกที่สองไง
ครับ อ่า ครับ
แต่นี่เริ่มอ่าเริ่มเริ่มตั้งรับตั้งรับไม่พอเพื่อนโดนนิดโดนเอานอนนอนทีมนำมาจะนอนนอนเจ็บออดออดแอดแอดก่อนจะลุกคือ
อืม อืม
ผมว่าผมว่ามันคือหนึ่งเนี่ยนะเราต้องไปเอาแค่เรื่องแบบแก้เรื่องง่ายๆตรงนี้ก่อนเลยคือต้องมีกระหายที่จะได้ประตูเพิ่ม
อืม ครับ
อย่าอย่าคิดแค่ว่าอ้าวถ้าบุกเขาเผื่อเขาสวนเราก็เสียประตูดิ <laughs> อย่าคิดแค่อย่างนี้ไง
อ่าคิดคิดแต่ในแง่ลบ
อ่าฮะแล้วก็คิดว่านอนเพื่อถ่วงเวลาไงมันบางทีมันก็ผมว่ามันก็มันไม่ค่อยแมนอ่ะ
เนาะ ครับ จริงนะก็อันนี้ผมผมเห็นอีกอย่างก็คือเราไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ตามไม่ว่าจะนักกีฬานะฮะจะอาชีพไหนในในในโลกปัจจุบันเนี่ยต้องเป็นมืออาชีพมากกว่านี้นะฮะนอกจากความเป็นแมนแล้วด้วยเนาะ
ครับ อืม
ก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับคือทุกอย่างที่ผมพูดไปไม่ใช่แค่เปลือกนอกแต่อยู่ที่เปลือกใน
อืม
อ่าอยู่ที่ความคิดอยู่ที่เรียกว่าวัฒนธรรมที่เราบ่มเพาะกันมาด้วย
ก็ถือว่า เราสองคนเสนอให้เป็นวาระแห่งชาติด้านจิตใจที่แข็งแกร่งไปเลยไหม
ต้อง อ่าโอเคครับปรบมือครับโอ้โห
ผมว่าดูดีนะ
ยอดเยี่ยมเลย นะฮะ
เออ
อ่ะปิดท้ายนิดนึงนะฮะลิเวอร์พูลก็เตรียมประกาศล่ามาโครอยส์
ครับ อืม
จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ครับ
นะครับโดยจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นะฮะเจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลก็เรียกว่า Twitter ข้อความบอกว่าจะดึงตัวมาโครอยส์มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้า อ่าก็ติดตามต่อไปนะครับ
อืม
วันนี้แมนๆคุยกันหมดเวลาเท่านี้ก่อน
ก็ เพียงเท่านี้
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ